Canberra เนาะ อันนี้จะเป็นหอทำเนียบรัฐบาล
You were there when I was here.
นี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางจาก Campbelltown Sydney หาเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลีย คือเมือง Canberra นั่นเอง การเดินทางในครั้งนี้แม่นใช้เวลาอยู่ สองชั่วโมงกับยี่สิบแปด นาที ด้วยระยะทาง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร หลังจากนั้นเราก็ได้ขี่ตามทางไปเรื่อยๆ
But I really like you, baby, wanna be you.
อากาศเย็นดีเนาะตอนนี้ สิบห้าองศา
I
แดดลอยเย็นกว่าอยู่ห้องแอร์อีก
If I tell you something, oh, baby, I'm still thinking about you. Oh, if I tell you something, baby, I'm still thinking about you. Oh, yeah, yeah.
ตอนนี้เนาะเราอยู่ที่ Canberra เนาะ อันนี้จะเป็นหอทำเนียบรัฐบาล และตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ Canberra Australia Canberra เป็นเมืองหลวงของเครือรัฐออสเตรเลีย ประชากรประมาณ สี่แสนสามพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่แปดของออสเตรเลีย ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียที่บ่ติดกับชายฝั่งทะเล ตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางในของหอทำเนียบรัฐบาลว่ามีหยังแด่ การเข้าไปเบิ่งทำเนียบรัฐบาลแม่นจะมีอ่าคนกวดเครื่องเฮาและบ่ให้เฮาถ่ายรูประหว่างเข้าไปทางด้านใน
ทาง
ว่าทางด้านในเฮาสามารถถ่ายรูปและวิดีโอได้ จะมีการแสดงถึงบรรยากาศทางด้านในจะมีแยกเป็นหลายโซน
จะ บรรย
ประวัติการสร้างของ Parliament House นี้ และมีการแสดงรูปภาพนายกสมัยต่างๆมาฮอดปัจจุบัน
มา
ทั้งผลงานการเฮ็ดเวียกและพร้อมนโยบายต่างๆของรัฐบาล
ของ
Thinking about you. Oh, yeah. We were young, wild and free.
ตัวนี้จะเป็นบ่อนอ่าประชุมของทำเนียบรัฐบาล นี่จะเป็นโซนสร้างของสีเขียว ที่เราจะพาเข้าไปเบิ่งทางใน
Remember the days we were young, wild and free, basic at its prime. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laugh.
Having fun.
มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ไผมา Parliament House แล้วจะต้องขึ้นไปที่ชั้น roof เป็นชั้นที่เราจะสามารถเห็นวิวของ Canberra ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้ถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ของ
ขา
Parliament House ได้แบบสวยงาม ไผที่มา Parliament House ที่ Canberra อย่าลืมขึ้นมาสัมผัสกับบรรยากาศและวิวที่สวยงาม สามร้อยหกสิบ องศานำเด้อ